ในรถยนต์ โตโยต้านะครับที่มีระบบ Toyota Safety Sense นะครับหรือว่าระบบเสริมความปลอดภัยนะครับ จะประกอบไปด้วยตัวนี้นะครับ ก็คือตัวกล้องนะครับที่ติดตั้งไว้ทางด้านหน้าครับ กล้องทั้งสองตัวนะครับจะเป็นตัววัดระยะแล้วก็ตัวจับเลนนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยจอดรถไว้นะครับ แล้วก็มีนกนะครับขี้ใส่หรือว่าใบไม้ต่างๆครับหล่นลงมาปิดบังบริเวณตัวเซ็นเซอร์นะครับ หรือว่าตัวกล้องนะครับ ควรระมัดระวังนิดนึงนะครับ หรือว่าไปลุยแบบฝุ่นละอองเยอะๆนะครับ ก็ควรจะมีการฉีดน้ำล้างกระจกนะครับ หรือว่าเช็ดทำความสะอาดตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ ไม่งั้นนะครับ ระบบเนี่ยอาจจะมีการแจ้งเตือนได้นะครับ ตรงจอแสดงผลการขับขี่นะครับ ว่าระบบไม่ทำงาน หรือว่าทำงานแล้วอาจจะทำงานเต็มไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ควรทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ควรสังเกตนิดนึงนะครับ ก่อนเดินทางทุกครั้งนะครับ อย่าให้มีสิ่งสกปรกหรือว่าขี้นกนะครับ มาบดบังตัวกล้องหน้ารถนะครับ ติดตั้งบริเวณตรงกลางรถเลยนะครับ สังเกตได้ง่าย ๆ ตรงนี้นะฮะ